ชุดทองใหม่เคาน์เตสแวมไพร์แวมไพร์สาวสุดเซ็กซี่ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ยังมีฟังก์ชันพิเศษไปดูกัน โดยชุดทองนี้จะแบ่งเป็น 2 ส่วน เป็นส่วนของชุดและแว่นตาที่มาเป็นเครื่องประดับครับ และอาวุธคู่กายของน้องนั่นก็คือคา 98 พร้อมกับเครื่องร่อนที่โคตรจะเท่มาในรูปลักษณ์ของร่มกันฝน และถ้าหากเพื่อนๆ มีชุด มีเครื่องประดับ และก็คา 98 เพื่อนๆ ก็จะสามารถยืนโพสท่าสวยๆ แบบนี้ได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วความสามารถพิเศษของน้องนั้น มันคือการที่เปลี่ยนฉากให้เป็นสีเลือดได้แหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวพาน้องเข้าไปโลดแล่นในเกมกันหน่อย เข้าไปดูกันนะครับว่ารูปลักษณ์ในเกมของน้องจะสวยงามสักแค่ไหน และเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลง map ให้เป็นสีเลือดมันส่งผลอะไรกันบ้าง ในส่วนของเครื่องร่อน อันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่และก็เท่มากๆเลยครับ รูปลักษณ์เป็นลักษณะของร่มกันฝนครับ เมื่อเราลงมาในปราสาทได้ยินเสียงหลวงพ่อตีระฆังฉันเพลก็เสมือนว่าท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลยครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้โคตรจะเท่เลยครับ แล้วมายิ่งเรากลายร่างเป็นแวมไพร์ที่มีปีกสยายออกมาแล้วแล้วก็ความเข้ากันของชุดกับท้องฟ้าที่เปล่งประกายไปด้วยสีเลือด มันโคตรจะเข้ากันเลยเลยครับ โดยเอฟเฟกต์ท้องฟ้าสีเลือด มันก็จะมีผลกับผู้เล่นคนอื่นๆในแผนที่ด้วยแหละครับปิดท้ายก็ด้วยอาวุธคู่กายของน้องนั่นก็คือคา 98 ซึ่งมี hit effect หลังจากที่ศัตรูกลายเป็นกล่องก็จะมีค้างคาวบินโผล่ขึ้นมา โดยรูปลักษณ์ของกล่องถ้ามองจากด้านบนก็จะเป็นรูปหัวใจที่เป็นดอกกุหลาบอยู่ตรงกลาง แต่ถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไป ก็จะเห็นรูปดอกโพธิ์ดำที่ห่อหุ้มไปด้วยปีกของค้างคาวค่อนข้างเท่เลยแหละครับ และนี่คือชุดทองใหม่เพื่อนๆไปจัดกันแล้วหรือยังครับ ใครโดนไปกี่กล่องคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะครับ